ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูวัวนะครับ นี่นะครับวัวกำลังกินหญ้านะครับ เป็นวัวเขตอีสานบ้านเราเองนะครับ กินหญ้ากินฟางครับ อันนี้ก็เราจะเห็นต้นไม้นะครับที่ เมื่อ สองสาม ปีก่อนนะครับ มันจะเป็นต้นเล็กๆนะครับ พอระยะเวลาผ่านไปนะครับ ตอนนี้ก็สูงขึ้นนะครับ ก็จะเป็นต้นสักทองนะครับ บางต้นก็เริ่ม อ่าใบไม้นะครับ ก็เริ่มจะร่วงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมันก็จะผลิใบขึ้นใหม่นะครับ ต้นก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัว อ่าใครรู้ว่าพันธุ์อะไรครับ ผมว่าไม่ค่อยรู้จักนะครับ ว่ามันเป็นพันธุ์อะไรบ้างครับ ก็จะมีน่าจะเป็นดรามันนะครับ แล้วก็ อะไรชาเลเล่นะครับ ชาลาเล่นะครับ นี่นะครับ ก็ขุนให้กิน กินฟางครับ กินแล้วก็นอนนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ ตัวนั้นก็ประมาณ สองหมื่นแปดพัน นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ขายนะครับ ตอนนี้เลี้ยงเลี้ยงขุนเอาไว้นะครับ ขุนให้กินฟางครับ เลี้ยงให้กินฟางกินหญ้านะครับ ก็ จะให้ มันท้องนะครับ แล้วก็จะเอาลูกมันนะครับ แล้วก็ ค่อยขายนะครับ ให้ให้มันได้ลูกก่อน แล้วก็ค่อยขายนะครับ ถ้าขายเลย แล้วก็จะไม่มีอะไรเลี้ยงนะครับ นี่นะครับ กินแล้วก็นอนสบายนะครับ นี่เลยนะครับ ต้นสัก สักทองครับ ตอนนี้ก็โตแล้วนะครับ เมื่อสามปีก่อนนะครับสามปีก่อนนั้นนะครับ ก็ต้นยังเล็กๆอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสูงแล้วนะครับ โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เลี้ยงไว้นะครับ ปีสองปีเนี่ยเห็นผลเลยนะครับ เหมาะกับการเอาไปซอยจุนะครับ ท่านใดที่ชอบกินวัวซอยจุนะครับ แล้วก็ ลาบก้อยนะครับ นี่เลยนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยง ด้วยหญ้าด้วยด้วยหญ้าด้วยฟางนะครับ มันก็รสชาติมันจะต่างจากที่ เลี้ยงด้วยหัวอาหารอะไรต่างๆนะครับ ช่วงนี้ก็ฟางเยอะนะครับ เราก็เอาฟางมาอัด ให้วัวกินนะครับ ฟางเขียวๆนะครับ กองให้มันกินนะครับ กินแล้วก็นอนนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นโรงที่ อ่าเปิดน้ำให้วัวกินนะครับ พอมันกินหญ้ากินหญ้าเสร็จแล้วก็ไปกินน้ำนะครับ นี่นะครับแม่ไก่ก็มาเขี่ยเขี่ยหาอาหารนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตอนนี้ก็แปดตัวนะครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งก็จะออกลูก ถ้าเราเลี้ยง เยอะนะครับ มันก็เปอร์เซ็นต์ มันก็จะได้ ผลผลิตได้กำไร นะครับ ให้เราเห็น มากกว่าที่เราจะเลี้ยงตัวสองตัวนะครับ นี่นะครับฟาง นี่ครับตัวนี้ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ โอ้นอนฟางเลย นี่นะครับฟางอัดไว้นะครับ กินทั้งวันนะครับ มาอัปเดตต้นต้นไม้นะครับที่ที่ ที่ถ่ายไว้ชุดก่อนนะครับ มันตอนนี้มันสูงมากเลยนะครับ สูงมากตามระยะเวลานะครับ เวลาผ่านไปนะครับ แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีนะครับ ก็ ทำให้ หลายหลายหลายอย่างเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่นะครับ ก็พามาเดิน ชมวัวนะครับ นี่นะครับ อาชีพ ใครอยากสร้างรายได้นะครับ ซื้อวัวมาเลี้ยงนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ หญ้าฟางก็เยอะนะครับ ก็ ขุนวัวสบายเลยนะครับ เลี้ยงไว้ให้มันกินนอนกินนอนนะครับ เดี๋ยวมันก็โตครับออกลูก ขายขายได้เป็นแสนนะครับท่านผู้ชม ก็พาท่านผู้ชมมาชมนะครับ เผื่อเป็นอาชีพสร้างสร้างรายได้นะครับ ก็ เป็นไอเดียนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับพามาชมวัว ชมต้นไม้นะครับ คลิปหน้า มีคลิปดีๆอะไรมานำเสนอนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ